สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นการรวมภาพการรักษาน้องนะคะ ตั้งแต่น้องถูกทำร้าย ตั้งแต่วันแรกที่พาไปหาหมอ
ถึงหน้าคลินิกคุณหมอแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าคุณหมอปิดพักเที่ยงนะ เราก็เลยรอประมาณ 15 นาที เคยพามาฉีดยานะคะ แล้วก็พาแม่เขามาทำหมันด้วย ก็เลยขึ้นรถไม่ยากไม่ค่อยตื่นเต้นสักเท่าไหร่ ขอบพระคุณคุณอาด้วยนะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ ในการพามาหาหมอหรือการรักษาแต่ละครั้ง
ตอนนี้เลือดหยุดไหลแล้วนะคะ ก็ยังคงต้องรอคุณหมอต่อไปค่ะ
รออีกอึดใจนึงค่ะเพื่อนๆค่ะ
บ่ายโมงแล้วนะคะ คุณหมอยังไม่มาเปิดคลินิกเลย โทรหาคุณหมอแจ้งว่าเข้าคลินิกบ่ายโมงครึ่งค่ะ รอไม่ได้แล้วค่ะ ต้องไปต่อที่โรงพยาบาลสัตว์เลยค่ะ น้องอาจจะแย่ ถึงมือคุณหมอแล้วนะคะ ค่อยหายห่วงหน่อย เสร็จแล้วกลับบ้านได้ค่ะ ทุกเช้าหลังจากส่งลูกเสร็จแล้วก็พาน้องหมาไปหาหมอค่ะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ลูกๆก็จะได้พาน้องหมาไปหาหมอด้วย หลังจากที่คุณหมอเช็คแผลให้นะคะว่าไม่บวมแล้วไม่อักเสบแล้ว ก็ให้รักษาต่อที่บ้านนะคะ เพื่อความสะดวก มียาฆ่าเชื้อให้น้องกินต่ออีก1อาทิตย์นะคะแผลที่คอดีขึ้นมากนะคะ รูเริ่มเล็กแล้ว แผลใกล้จะปิดแล้วค่ะ แผลที่คอเริ่มจะหายดีก็มีแผลที่ขามาอีก2แผลนะคะ เพราะว่าหลุดออกไปตอนกลางคืน เช้ามาเลือดเต็มบ้านเลยค่ะ แผลเน่ามากนะคะ ต้องไปซื้อยามาโรยแล้วก็พันแผล รักษากันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ 29 วันค่ะเพื่อนๆ น้องทนมากค่ะ
เดี๋ยวจะถอดโทรโข่งให้น้องแล้วค่ะ แต่วันนี้หนูจะเป็นอิสระแล้ว มาดูจิ มันจะเป็นอย่างไร เราต้องใส่เอาไว้เพราะว่าเขาจะเลียแผลเขานะคะ จะไม่แห้ง เป็นไทยแล้ว ใช้คุ้มมากเลยอันนี้ตั้งแต่ใส่แม่เขานะคะ ตอนที่เขาทำหมันนะ
ลูกสาววลาวิ่งมาแต่ไกล มีจุ๊บน้องเบาๆด้วย
รู้สึกโล่งไหมคะ
ในบรรดาลูกทั้งหมด 14 ตัวนะคะ มีลาบจะเกิดมาเป็นตัวแรก เวลานอนก็จะชอบทำขาแบบนี้ค่ะ ปิดตาเอาไว้ตั้งแต่เด็กเลย ถ้ากินข้าวแล้วข้าวร้อนก็จะเห่านะ ตัวอื่นไม่เห่า เป็นเอกลักษณ์ของเขามาก ว่าแล้วก็ให้คิดถึงน้องหมาเกิดมาพร้อมกันสมัยยังเด็กนะคะ ตั้งชื่อให้ มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทอง มีบุญ มีทรัพย์ มีสิน และมีตังค์ 8 ตัวที่รอดชีวิตค่ะ ภาพรวมการรักษาน้องหมา ขอจบไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่เข้ามาชม สวัสดีค่ะ